บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ
เราจะไปให้ไกลกว่าเดิม
ต่อยอด สานพลัง ประชารัฐ
เพื่อความยั่งยืนของชุมชนค่ะ
สร้างศักยภาพเชื่อมโยงใน 3 กลุ่มงานของจังหวัดทางภาคใต้ คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจังหวัดภูเก็ต เป็นจังหวัดที่ 11 พร้อมมอบแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายประชารัฐ ร่วมสร้างจุดแข็ง ลดจุดด้อย เสริมความแข็งแกร่ง ณ โรงแรมเพิร์ลจังหวัดภูเก็ต ตัวแทนบริษัทประชารัฐรักสามัคคีทั้ง 5 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดกระบี่ ภูเก็ต พังงา ระนอง และจังหวัดตรัง นำเสนอแผนการดำเนินงาน จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องที่สร้างปรากฏการณ์ประชารัฐครั้งแรกในประเทศไทย จนเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม และเป็นต้นแบบในการดำเนินงานให้กับจังหวัดอื่นๆ
ตอนนี้อันดามันจะเริ่มแข็งแรง ถ้าแผนเราเสร็จเมื่อไหร่ เราจะขยายออกไปที่ 14 จังหวัดภาคใต้ ถ้าเกิดเราไปได้ เราก็จะติดต่อไปยังภูมิภาคอื่น เพราะว่าการเชื่อมโยงต่อยอดเนี่ย มันจะทำให้เอาความเก่งความถนัดของแต่ละจังหวัดมารวมตัวกันเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด
ไทยเบฟร่วมขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน